สวัสดีค่ะ เล็กพามาดูบ้านเดี่ยวแม่น้ำคูนะคะ อันนี้ขนาด สี่สิบ ตารางวา จอดรถสองคัน ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีพื้นที่ด้านหน้าไว้ทำสวนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เลื่อนข้างนะคะ จะทำสวนครัวก็ได้ค่ะ มาดูพื้นที่ภายในกันจ้า อันนี้ของแถมเพิ่มเติมนะคะ built-in ที วี จ้ะ มาดูห้องครัวกันจ้า โครงการก็จะแถมแบบนี้เลยนะคะ ห้องครัวตามนี้เลย หูดูดควันเตาแก๊สทุกอย่างค่ะ ตามในรูปภาพเลยจ้ะ คุ้มมากค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ผ้าม่านจะแถมตามในรูปเลยนะคะ แถมทั้งหลังนะ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ออปชั่นตามนี้เลย น่าอยู่มากๆค่ะ มีห้องน้ำโซนตรงกลางนะคะ ไว้สำหรับรับแขกเนาะ หรือญาติๆค่ะ ที่มาเที่ยว โปรช่วยผ่อนนะคะ ตามใน รูปเลยจ้า